ได้เลขไปลุ้นต่อสองผัวเมียถูกหวยรับเงินแสนจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ สองผัวเมียรับทรัพย์หกหลักโร่เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรมจอ อุดรธานีได้เลขจากหางประทัดไปลุ้นต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบแปด มกราคมที่หน้าศาลไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้า ตอดอนหายโศกอ หนองหานจอ อุดรธานีว่าวันนี้ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามปีวัวทองที่ศาลไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ได้มีชาวบ้าน นอที่เดินมาจากทั้งในจังหวัดอุดรธานีและต่างจังหวัดเพื่อมากราบไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่ ขณะที่บางคนที่มีความเชื่อศรัทธาในตัวไอ้ไข่ก็เดินทางมากราบไหว้แก้บนถวายน้ำแดงถวายของเล่น และบางคนบนไว้หากสำเร็จก็จะจุดประทัดแก้บน ซึ่งวันนี้ได้มีสองผัวเมียเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างกรำนำโชคอ หนองกุงศรีจอ กาฬสินธุ์เดินทางมาแก้บนกับไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรมเนื่องจากมีความเชื่อศรัทธากับไอ้ไข่ โดยได้บนกับไอ้ไข่ที่บ้านว่าหากโชคดีถูกหวยรับทรัพย์หกหลักจะมาแก้บนและจะจุดประทัดจำนวน ห้าพัน นัด ถวายด้วยปรากฏว่าคำแก้บนสำเร็จโชคดีถูกหวยรับทรัพย์จำนวนหกหลักจึงได้เดินทางมาแก้บน พร้อมจุดประทัดและได้เลือกหางประทัดที่ตัวเลขชอบที่สุดมาหนึ่งหางมีเลขสองสามและหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นมาเสี่ยงเซียมซีก็ได้หมายเลขที่ห้าสิบสองเป็นตัวกลับกันกับเลขหางประทัด ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ยังมีสามสาวเดินทางจากอำเภอเมืองอุดรธานีมาขอโชคลาภกับไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ ได้จุดธูปกำยานเสี่ยงโชคมี ห้าร้อยสิบสอง ศูนย์สามเก้า และ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ซึ่งทั้งสามสาวก็เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันไปจนเกลี้ยงแผง